สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มที่ 1 สืบค้นหัวข้อวิจัยเรื่อง ผลของโปรแกรมสนับสนุนการจัดการตนเอง ต่อพฤติกรรมการจัดการค่าความดันโลหิต ในผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงโรคหลอดเลือดสมองอำเภอเมืองจังหวัดตรัง โดยใช้ paired t-test ในการวิเคราะห์ วัตถุประสงค์ เพื่อเปรียบเทียบพฤติกรรมการจัดการป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง ความดันโลหิตซิสโตลิก และความดันโลหิตไดแอสโตลิกก่อน และหลังการเข้าร่วมโปรแกรมสนับสนุนการจัดการตนเอง โดยค่าตอบสนอง โปรแกรมสนับสนุนการจัดการตนเองได้แก่ พฤติกรรมการจัดการป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง ความดันโลหิตซิสโตลิก และความดันโลหิตไดแอสโตลิก ทรีทเมนต์คือกลุ่มทดลอง
โดยกลุ่มทดลองผู้วิจัยดำเนินการเก็บรวบรวมข้อมูลด้วยตนเอง ณ ห้องประชุมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาท่ามใต้อำเภอเมืองจังหวัดตรัง โดยจัดกิจกรรมเป็นรายกลุ่มกลุ่มย่อย 2 กลุ่ม กลุ่มละ 14-15 คน เช้าบ่าย ตามความสมัครใจครั้งละ 3 ชั่วโมง ดำเนินกิจกรรมทั้งหมด 10 สัปดาห์ค่ะ ขั้นตอนการวิเคราะห์ ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรในกลุ่มศึกษาครั้งนี้ คือผู้ป่วยความดันโลหิตสูง ที่มารับบริการณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาท่ามใต้อำเภอเมืองจังหวัดตรัง โดยกำหนดคุณสมบัติตามเกณฑ์คัดเข้าดังนี้ค่ะ 1. มีอายุตั้งแต่ 40 ปีขึ้นไป 2. เป็นเพศชายและเพศหญิง 3. ได้รับการคัดกรองโรคหลอดเลือดสมองตามแบบคัดกรอง ความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหลอดเลือดสมอง 4. ยังไม่ได้รับยาละลายลิ่มเลือด 5. เป็นผู้ที่สามารถอ่านออกเขียนได้ 6. มีความยินดีเข้าร่วมโครงการวิจัยทุกครั้ง 7. มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ ไม่มีภาวะที่เป็นอุปสรรคต่อกระบวนการคิดการจำและการตอบคำถามค่ะ
ค่ะสำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ เปรียบเทียบค่าเฉลี่ยพฤติกรรมการจัดการป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง ความดันโลหิตซิสโตลิก และความดันโลหิตไดแอสโตลิกค่ะ ก่อนและหลังการเข้าร่วมโปรแกรมสนับสนุนการจัดการตนเองในกลุ่มทดลองค่ะ โดยใช้สถิติทดสอบค่าเฉลี่ยของประชากร 2 กลุ่ม สัมพันธ์กัน Paired T-test โดยมีการทดสอบข้อตกลงเบื้องต้นของการแจกแจงข้อมูลเป็นปกติ Test of Normality ที่ระดับนัยสำคัญ 0.05 โดยใช้สถิติ Shapiro-Wilk พบว่าตัวแปรทุกตัวมีการแจกแจงข้อมูลปกติค่ะ ค่ะ จากการสรุปผลจากการวิเคราะห์นะคะ พบว่า p-value เท่ากับ 0.000 มีค่าน้อยกว่าระดับนัยสำคัญ 0.05 ดังนั้นปฏิเสธ H0 ค่ะ ข้อมูลพฤติกรรมการจัดการป้องกันโรคหลอดเลือดสมองหลังมากกว่าก่อนการทดลอง p-value น้อยกว่า 0.05 ค่ะ พบว่า p-value เท่ากับ 0.007 มีค่าน้อยกว่าระดับนัยสำคัญ 0.05 ดังนั้นปฏิเสธ H0 ค่ะ ข้อมูลความดันโลหิตซิสโตลิกก่อนมากกว่าหลังการทดลอง p-value น้อยกว่า 0.05 ค่ะ พบว่า p-value เท่ากับ 0.048 มีค่าน้อยกว่าระดับนัยสำคัญ 0.05 ดังนั้นปฏิเสธ H0 ค่ะ ข้อมูลความดันโลหิตไดแอสโตลิกก่อนมากกว่าหลังการทดลอง p-value น้อยกว่า 0.05 ค่ะ
ผลการวิจัยจากตารางที่ 1 พบว่าหลังเข้าร่วมโปรแกรมสนับสนุนการจัดการตนเอง กลุ่มทดลองมีคะแนนเฉลี่ยพฤติกรรม การจัดการป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง มีค่า mean 83.93 และ SD คือ 9.453 สูงกว่าก่อนเข้าร่วมโปรแกรม คือมีค่า mean เท่ากับ 75.17 และ SD คือ 4.425 อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.05 โดยมีค่า t เท่ากับ 6.179 และ df เท่ากับ 28 และค่าความดันโลหิตซิสโตลิกและไดแอสโตลิกมีค่า mean คือ 154.14 และ SD 12.217 และ mean เท่ากับ 90.66 และ SD เท่ากับ 7.301 ตามลำดับ ต่ำกว่าก่อนเข้าร่วมโปรแกรม คือมีค่า mean 164.83 และ SD คือ 17.954 และ mean 94.14 และ SD เท่ากับ 8.745 ตามลำดับ อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.05 ซึ่งมีค่า p เท่ากับ 2.926 df เท่ากับ 28 และ t เท่ากับ 2.065 และ df คือ 28 ตามลำดับ
ในการสรุปและอภิปรายผลนะคะก็คือ 1. ประสิทธิผลของโปรแกรมสนับสนุนการจัดการตนเอง หลังเข้าร่วมโปรแกรมกลุ่มทดลองมีพฤติกรรมการจัดการป้องกันโรคหลอดเลือดสมองที่ดีขึ้น อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ เมื่อเทียบกับก่อนเข้าร่วมโปรแกรม และยังดีกว่ากลุ่มควบคุมทั้งในช่วงหลังสิ้นสุดโปรแกรมและ 3 เดือนหลังจากนั้นค่ะ 2. ความเหมาะสมของแนวคิดที่ใช้การฝึกทักษะ 6 ด้าน เช่น การแก้ปัญหา การตัดสินใจ และการใช้แหล่งข้อมูล ช่วยเพิ่มความมั่นใจและความสามารถ ในการดูแลตัวเองของผู้ป่วย ส่งผลต่อพฤติกรรมสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะ 3. ความสำคัญของระยะเวลาติดตามผล การติดตามผล 3 เดือนหลังสิ้นสุดโปรแกรม แสดงให้เห็นว่าผลลัพธ์เชิงบวกยังคงอยู่ในระยะยาว ซึ่งสะท้อนถึงความยั่งยืนของโปรแกรมในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้ป่วยค่ะ
4. ข้อเสนอแนะสำหรับบุคลากรด้านสุขภาพ การเน้นให้ผู้ป่วยมีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่องในกระบวนการจัดการตนเอง จะช่วยเพิ่มประสิทธิผลของโปรแกรมมากยิ่งขึ้นค่ะ 5. ข้อจำกัดและข้อเสนอแนะสำหรับงานวิจัยในอนาคต ควรมีการศึกษาเพิ่มเติมในกลุ่มประชากรที่หลากหลาย และพัฒนาโปรแกรมให้ครอบคลุมถึงปัจจัยอื่น ๆ เช่น สังคมและเศรษฐกิจที่อาจส่งผลต่อพฤติกรรมสุขภาพ ความเหมาะสมของการวิเคราะห์ทางสถิติ Paired T-test ใช้สำหรับการเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยก่อนและหลังในกลุ่มเดียวกัน เช่น การเปรียบเทียบพฤติกรรมการจัดการป้องกันโรคหลอดเลือดสมองในกลุ่มทดลองก่อนและหลังการเข้าร่วมโปรแกรม การใช้ Paired T-test เหมาะสมสำหรับข้อมูลที่เก็บจากผู้ป่วยคนเดิมในช่วงเวลาก่อนและหลัง เพื่อวัดผลกระทบของโปรแกรมโดยตรง สำหรับวันนี้พวกเราขอขอบคุณค่ะ